สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าท่านผู้ชมทั่วโลกค่ะ วันนี้กรรณิกาชาแนลกับผ้าเขาโขเขาปลาคือเก่าเลยเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังใจให้กันค่ะ มา
มา
วันนี้เฮาสิหมานบ่
เห็ดไข่เขียวครับ อุ้ยสองดอกคุณตัวเฮ้ย
เป็นจังไดผ้าเขาโขกเขาปลาให้
เฮ้ย สองดอกอยู่ข้างหลังดอกหนึ่งเดี๋ยวเอาดอกนี้ก่อนครับ นี่เห็ดไข่เขียวครับ
ดอกแรกแหกหมานของเฮาเป็นเห็ดไข่เขียวค่ะ สิหมานบ่น้อพี่น้องมื้อนี้
ฝนกับบ่อำนวยพี่น้องเอ้ย ตกจดแจกเมื่อคืน มาพี่ดอกหนึงครับ ไข่เขียวครับ สองดอกไปก่อนครับ
เห็ดปวก
<laughs> แกงสองดอกไปก่อนครับ เห็ดพี่น้อง
มามือนี้
มามือนี้จะได้จัง
มันโพ โพบ่พร้อมกันเนาะ
เถ่าเนาะนี่อันนี้ก็คุเถ่าเมื่อเลย
มันคือเอ่อกล่องบ่โฟกัส
เนาะ
บ่เสถียรเลย
นั่น
อืม
เอ้า ย่านเฮ็ดดอกงามบ่ กล่องกับย่านเฮ็ดดอกงาม
ออกมามันมาซบกับอันนี้พอดี ซบกับฝนมันก็เลยเป็นจังซี่
ไป เฮ้ย
โอ้ยอยู่ไกลอยู่เด้เนี่ย เอาทางไหนก่อนบ่ ทางไหนก่อนเนาะ
ทางไหนก่อน มา ง่ายใส่เอววะ
เหยียบด้วยนั่น
นี่
เอานี่ก่อนติ
นี่ก่อน แต่เหือนสีหยังบนหลุดนี่
ยัง ตัวนี้งามอยู่เด้นี่ เสียมบ่ได้มาเพื่อพี่น้องเกะกะ ขี่มอไซค์นำแหละ เอาตั้งคุณ ว่าน้องบ่ได้ส่งไฟบ่หรือแนมบ่เห็นคือจะได้ ก็ว่าแนมดีอยู่เด้เนาะ
นะ งามงามจังสีแค่นี้เนาะ
อืม
โอ้ย
ไอ้ยังถือบ่นี่ ดินก็แน่นแน่นเอ้ยเหนียว เหนียวเหนียว เอ้ย เอ้ยเอา
จิกนะ
อืม ดอกเดียว ดอกเดียวอีกแล้วค่ะ
มองละดอก เอา
ไม่ดาลิงไม่ดาลิง
อุ้ยพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว
ดิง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 มา
หลังจากที่ ลอยแพมา อุ้ย
ว่าลอยเพ่
ลอยแพอยู่กลางหนองกลางบึ้งพุ่นบักย่างด้นๆพี่น้อง มือนี้หมานแล้วนี่ครับ
มาบาวสวิตเขาทางพี่
หมูใหญ่ๆเลยครับนี่หมูนี่ หมูใหญ่อยู่ครับหมูนี่
ตัวนี้งามงาม
งาม
อุ้ยบ่ได้พกเสียม
เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ได้พกเสียมซ้ำพี่น้อง
มาเขาทางพี่เขาทางพี่
ฮะ
เขาส่องพี่
เฮ้ย เอาเลยครับ เมียน
เดี๋ยวมันเหลื่อม
เอา
โอเค
เอาเลย
โอเคซิกาเลตจะเอาแล้วนะ
เอาเลย
ลีลากะว่าเด้อพี่น้องเพราะว่าสะออน นี่
อุ้ยงาม งามใหญ่ๆเลยครับนี่เนาะ
หมูใหญ่ๆงามๆเลยค่ะ
เฮ้ย ขึ้นจากแพได้แล้วครับขึ้นฟังแล้วครับมื้อนี้
โอ้
ขึ้นฟังแล้ว เป็นจังไดอยู่ในกลางหนองกลาง
อุ้ยผู้ใดไปอยู่กลางหนองดอก
อันนี้ด้น มันอยู่ด้นเนาะบ่ขึ้นฟังบ่เชื่อมัน
เฮ้ย สลัด บอกไปทุกทีบ
บ่ได้เก็บ หมู่บ้านก็เลาะลองเลาะลองอยู่นี่
นี่ อุ้ยงามค่ะพี่น้อง
ไปเอา นี่ครับ
โอ้ไรเลยค่ะจิ้มอย่างเดียว
หมูงามเลย โอ้ย
โอ้ยเป็นหยังเฮาจังบ่พกเสียมมันนี่วะ
เนาะ
ตายเลย
นี่ บ่พกก็บ่เป็นหยังเฮายังมีอาวุธอยู่ พกเสียมมาแล้วบ่บ่ค่อยได้จิ้มปานใดพี่น้อง
โอ้เสียดายขา
<laughs> อู้จุ่มหน่อยก็มีเด้อ เห็นบ่
แล้วเบิ่ง เสียดายขาเฮาเด้อบัดนี้เด้อ
เนาะ
ได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นเนาะ
แม่น ว่าเฮาบ่ได้พกเสียมเหลือไว้เพิ่นเกิดใหม่นำ ปีหน้าหรือว่าต่อไปเนาะ
หักไหมก็พอหัก นี่
นี่ครับ อืม อืมแล้วปลูกมีดน้อยเป็นจังซั่นแหละ
อืม มีดตัดขาเห็ดเอาใหญ่หลายก็เกะกะตาตายอีก
มีดสั้นก็ขาเห็ดครับ นี่ครับ เสียงอาจสิบ่ดังปานใดเด้อพี่น้อง
เพราะว่าอยู่รอทางนี่ข่อยได้มีดไม้แล้ว
มีดไม้อยู่ในกระเป๋าลืม
ข่อยเอาออกมาจากกระเป๋า
ลืม <laughs> ลืมคิดว่ามีมีมีดอีก
ข่อยพกมีดในกระเป๋า
ดวงหนึ่ง
นี่ ใช่
เสียงดังบ่ได้เด้อครับ
อยู่ข้างทางค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องสิว่าคือจังพักกันบ่ค่อยแท้
อยู่ข้างทาง
แต่มันอยู่ข้างทาง ดินน่ะสิเหนียวแน่เนาะ
แม่นฝนมันตกตกผู้เช้า
ตกตลอดครับ ขับรถมาก็ตกมาสุดทางเนาะ บ่อยากเอารถใหญ่มากเพราะว่ามันเข้า
มันไปในซอยบ่ได้
ไปในซอยบ่ได้ครับ เอ้า ข้างต้นไม้
น้ำมันกระแพงรถใหญ่
อืม
ประหยัดแน่ก็ดีกันสวงนี่ อู้ดอกนี้ใหญ่แห้งค่ะ ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใหญ่นะมีแต่ดอกใหญ่เอ้า
อืม
มุมสูงก็ได้ครับนี่นี่พี่น้องเห็นชัดๆ
ไกลๆนี่เด้อ เออ โอ้ยเบิ่งขา
อืม
นี่
คนก็หลายเด้อครับ บ่แม่นว่าบ่มีคน
เขาก็หาอยู่คือกัน
แม่น
อืม อืม
เอาเปิดออกครับเปิดออก
หมูใหญ่ไฟกระพริบค่ะหมูใหญ่ไฟกระพริบ
โหตั้งคือเลยแม่นหมดเลยครับไปพุ่น
ไปทางคนกันเนี่ย
ครับ
เอาดอกนี้ก่อน
เอา
อุตส่าห์เฮ็ดอย่างอันนี้ได้นี่ มันเนียนแห้งดิ้นไหม
นี่
มันที่ล่ะ
โอ้ยขาก็ยาวเนาะ
อืมแข็ง
ครับ
ก็ได้เสียงของมันกลนขึ้นกลนขึ้นเรื่อย
แม่น ก็คือเก่าเนี่ยมันก็ดินบ่ค่อยแตกคือเก่ามันเอายาก
แม่นมันเหนียว
เวลาดึงขึ้นมัน อันนี้ มันติดดินมานำ
นี่นี่นี่มันติดอยู่นี่ ได้สำได้ก็สำนั้นน่ะ โอ้ยเบิ่งเบิ่งติล่ะ ขาหัก
ไปดุดไปเอาทางพุ่นครับบัดนี้
บ่แม่ข่อยเอานี่ก่อน
ฮึ ไผ เห็นบ่
เห็นยัง
เอาเลยอุ้ยอยู่ใกล้พี่ละ
เห็นบ่ เอาเลยเด้อ
เอาเลย ใส่เด้อ โอ้นี่แหละพ่วงพอว่าดอก ดอกงามดอกใหญ่เนาะ
ดอกใหญ่แล้วก็หมูใหญ่นำ
แม่น
รอบนั้นเขาพออยู่ข้างบ้านเนาะหมูใหญ่ อยู่ข้างหัว เหมือนกับนั่นเต้นตัวนี่ หมูใหญ่อีกครั้งนึง ดูแต่ละรถก็เลียนไปเลียนมาเอา
เปิดเปิดหรอก เอาจิ้ม อุ้ยปลากระหกพี่น้อง
ดุดดุดดุด
ดุด ดุดอย่างเดียว เห็นบ่ล่ะบัง
บังใบใหม่ติ
เออบังใหม่ๆมาพี่ เอา
นี่นี่นี่
เฮ้ย
นี่มันนี่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บเห็ดก่อน
เอาเลย
นี่ติละ
โอ้ย
โอ้ยพี่น้องเขาหยากแห้ง
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
หืมบาสุวิตอ่ะ
มันกลม มันมันกลมหลายเนาะ จะอักจะอักจักหน่อยเป็นยังดัก อืมเห็นบ่พี่น้องอยู่ข้างทางอีหลีได้ยินเสียงรถบ่
โอ้ย
เอา
อึบ อึบอ่ะในซ้ำนี้ละ
เอา
ข้าหักไหม
มาพี่ต่อครับ อีกสอง
เสียดายขามันเด้แบบนี้ นี่
เอา เขี่ยวหน้าปกก่อนเด้อพี่น้อง
ขอภาพนิ่งค่ะ
ขอภาพนิ่งก่อน จักหน่อยจักข้าว
เอาเอาลงไป
ฮะ นี่ เอ๊ะเขาทางใดล่ะ
เขาทางไหนมันสิได้
นี่แหละ ไปอยู่
เอาเดี๋ยวซ้ำนี้ละ
เอาซ้ำนี่แหละครับเอาเลย ลุย
อุ้ย
<laughs> สลาลา
โอ้ย นี่ จะสิเลย
เดี๋ยวเด้อ คุกเข่ากันบัด <laughs> โอ้นั่น โอ้ย
โอ้ย หักใหม่ก็พอหักใหม่ ทางนั้นดิ อวยได้บ่ล่ะ
อวยได้อยู่
อืม
ดึงได้บ่ดองหน่อย ได้พอพกเสียมเป็นจังซี่
สอบหมานเนาะ ถือมามันบ่ได้จิ้มนะกอมัน
แมน จิ้มอยู่ครับจิ้ม
ก็กำกานะ
หมูบ่ใหญ่
ขี่มอไซค์นำล่ะค่ะมื้อนี้มาแบบชิวๆบ่คิดว่าสิได้เนาะค่ะเพราะว่ามันเป็นมื้อที่สี่ละ
แมน แมน เอาดันก่อนสิได้เห็น
โอ้ย
เขาย่างบึบๆอยู่พุ่น
สลาดเลย มา เสียงมอไซค์
เห็นบ่มอไซค์เข้ามาแล้ว
เสียงมอไซค์ ขี่เข้ามาทางไหนวะ
จอดแล้ว
บ่จอดบ่จอด
บ่บ่
บ่จอด
เอา
บ่จอด โอ้ย
โอ้ย
ขี่ขึ้นมาในป่าเลย
คุณได้ดอกข้างใน
นี่หมองมือตกกับแมน
เออแม่น
โอ้ย
โอ้ย
ยุ่งกับพ่อยุ่ง
โอ้ยสาม
กับพ่อสี่
สี่ เอา ปังปังครับมือนี้ เอา งัดเลย นิ่งไม่นิ่งไม่ได้แล้วช่วงนี้
บ่ได้แวก อย่าปาก
ดันดอกข้างล่าง
จอดอยู่
นิ่งไม่นิ่งไม่รู้แล้วครับช่วงนี้
ในเหือกก็มี
ข้างในดอกหนึ่งไม่บอก บ่มี
พูดพูดอยู่ในเหือก แม่นบอกคือใบไหม
จักบ่ฮู้เดี๋ยวคอยมึง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมึงดูผิดกันละ พูดข้างล่างก็ได้อุ้ยดอกว่ายังอ่ะ
บ่สามารถเข้าไปได้เด้อพี่น้อง บ่สามารถเข้าไปได้เด้อพี่น้อง อุ้ย
โอ้ยเฮ็ดหนี
เอา ใบใหม่มันกดเองหวังหนึ่ง สงสัยอยากเห็นหน้าบ่าวสุวิทย์
โอ้ยดอกยังอ่ะ
ยังไม่โตเลยครับ หลังจากที่พักทายากันยุ่งพี่น้อง ยุ่งกันยุ่งโพด
หมูกระทั่งหมู หมูกระทั่งหมูจอบกระทั่งจอบ
อุ้ย นะ โอ้ย ลูกชายโทรมาพี่น้อง โทรมาถามว่าพ่อหมานบ่หมานอยู่
พ่อมันอยู่ พ่อมันอยู่
ให้พ่อจิ้มเห็ดก่อนลูก อุ่น แม่ก็โทรมาบ่หลับเด้อ ขออนุญาตจิ้มเห็ดก่อน ครับ ดอกหน่อยน้ำเด้อนั่นมีดอกหน่อยเนาะ
เหนียวหลายอะโพด
นั่นละ มา เก็บเลยเก็บเลยอุ้ยหัวร้อน
โอ้ย มันอยู่ใต้ไม้เนาะบ่เห็น เสียดาย
เอา อู้
มันอยู่ในหมองเขาซับ
ว่าแต่รถแข่งกันพี่น้อง
เนาะ
รถเลียนบ่ขาดสายเลยครับ
พักก่อน เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ย
เออ เอา
เหนียวสั่งมัน นี่
เอาเอาเลยครับ อู้เสียงเครื่องเพิ่นมาตัดหญ้าเด้อพี่น้อง เอา มันไกลๆแล้วครับนี่
ตัดหญ้าในสวนมันเพิ่น
แม่น นี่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 
โอ
อุ้้ย
ยเดี๋ยวบ่เห็น
แทงน้ำไว้เลยต้น
มาพี่ อืมยุงคบไปดัง ยุงคบไปดัง
ตบเลย เอา มาเห็นแล้ว
ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ก่อนนะคะ
เลย
เอาใส่ก่อน ใส่ให้หัวดูเท่านั้น
เอา นี่ถือฮักจ่อยนั่นจุ่มโอ้ย
โอ้ยบ่เห็นเนาะ ขอโทษ บ่เห็นอีหลี
บ่ให้อภัย
<laughs> โอ้ย
โอ้
สองหมู่ เกือบเต็มตา
หมู่เดียวมัน อยู่ติดกันแม่นนั่นมันติดกันเลยนะ
มันหลายมากนะ ปี๊บคือหมูใหญ่แท้ เกือบเต็มตาเลยค่ะพี่น้อง
นัดสองดอกเด้อ บ่แม่นดอกเดียวเด้อ
เห็นแล้ว
ดิย่านบ่เห็น คือดอกบางนึง
มันจะเหนียวอยู่เนาะ โอ้ย
ต้องใส่มือซอยเนาะนั่นละ ขาดบ่เป็นหยังครับ ได้ส่ำใดส่ำนั้น
โอ้ยมันขาหักใหม่เด้อ นี่ โอ้
นะครับนี่ ต่อเลย ตัวนี้ก่อน
เบิ่งแต่ละมันดึงไว้
โมเมนดึง
ดินมันหุ่ม
ดินติดไว้
แม่นกะดินมันหุ่ม
ว่าแต่เก่าพี่น้อง กันเสียมกับสิพงออกกว่านี้อยู่เนาะ
บ่คือกัน เวลาเราดึงนี่ติดคือกันเห็นบ่ ดอกงามคักเนาะเป็นตาสะสะอ่อน
เดี๋ยวพี่น้องได้สะอ้อนเทละเอ้า
โอ้ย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 
เป็นจะไดเก็บเอว
เจ็บหัวเข่า ขู่เข่าดู
มือนี้เมื่อยบ่ขา
บ่
บ่มือวานนี่ลาลอย
อืม
นี่ครับอุ้ย เรียงงามๆเลยครับ
บาสุริ ตั้งเป่าดีๆตั้งกาดลงข้างล่าง
เดี๋ยวให้พี่น้องมึง มุมสูงก่อน
บ่เอาขามุมสูงก่อนบ่
งามงามแมนคุณคุณดอกหนึ่ง
เห็นแล้ว
นั่นละนี่เป็นไดพี่น้องเป็นได มื้อนี้
ตั้งการลงล่างเลยไอ้
ตั้งการ์ดแล้วเด้อบาดนี้เดี๋ยว เอา
ได้บ่
ได้อยู่
ได้ใจบ่
ได้ใจแฮง
ยับมาเรื่อยๆเด้อ
ได้บาดนี้ นี่ครับ
เดี๋ยวมันบ่ขึ้นอย่าเผาอวยหนี
หืม นี่ว่าได้ขึ้นแล้ว
บ่
โอ้เอา
เดี๋ยว ได้ยัง
ได้แล้ว อยู่ดนแล้วหมู่นี่ขอไปหมู่ใหม่
เย้ อยากให้แต่หมูด้นๆไปสามชั่วโมงพุ่นน่ะ เห็นบ่มันต้องตีออก
อืม
เขาบ่ตีออกบ่ได้เลย
อืม โอ้ ตัดหญ้าบ่ทันเต็มอยู่บ่
บ่
ตัดดดน่ะ
เขาสิตัดเต็มเลยเขาตัดถางทำความสะอาด
ขนาดว่าหญ้าแม่บ่ทันเต็มรถอยู่บ่ เหลือสิจักดอกหาหูดอกสุดท้าย
ดอกน้อยอยู่ห่างหมู่ก็สิใหญ่แน่
นี่
โอ้ยมา
เอาไว้แล้วนี่
โอ้ยเจ็บขาเด้อบัดนี้
ชัดเจนแล้ว
นั่งทับขา
ตัวนั้นก่อนติ
แม่น
เดี๋ยวข้างงาไม้ข้างงาไม้เอาเนี่ยนั่นละ เอา
คนขานกับมือสั่นเพราะว่ามันอยู่ทางใต้ค่ะมันหมู
มันหมูบแล้วมันขำ เมียบด้นโพดพี่น้อง
ดินมันเหนียว
เนาะ
มันบ่คือดินทรายเนาะงัดผัวงัดผัว
อืม
นี่ โอ้
ครับนี่นี่ดอกสุดท้าย
ดอกสุดท้ายแล้วคือเนาะ
ว่าหมู่นั้นดอกสุดท้ายแล้วยังบ่แม่น สุดท้ายอีหลีครับนี่
นี่สุดท้ายแล้วสุดท้ายอีก
แม่นอยู่พี่น้อง กำลัง
บอสุบีกำลังสิอวยหนีเซากันนิกาเหลียวเห็นพอดี
เลี้ยวบ่เห็น
นี่ติละ ดินมันเหนียวสำเดนี่เบิ้ง
ต้องใช้ตัวช่วย ทางนี้อีกแล้วพี่น้อง เอาเคลียร์เคลียร์เคลียร์นี่อีก จุ่มหนึ่งครับ จุ่มนี่ก็ใหญ่เติบครับนี่ เคลียร์แล้วบอกเด้อ มา
บอกเลยตั้งการเลย เดี๋ยวคอยไปเอาทั้งหมดของ ขังก่อน
เอาเลย
เอาเลยเด้
หมูใหญ่ครับพี่น้อง
อย่างออกมาออกมาก็มาพออีก
แมน แกงมาทางผีครับ
จากสีของห้างเกินมาเฮ็ดปวก
น้ำแกง
สายหนาปวกกิ๊กเลยค่ะนี่
แมน ทางอื่นเขาเอื่นปวกจิกเนาะ
ปวกไงป่ะนี่ อืม ได้การ์ดเนี่ย
ได้แล้ว
บ้านกำลังงามเลยได้นี่บ่เสียหายเลย
มาประมาณช่วงเที่ยงคืนเนาะ
เนี่ย
กำลังอันนี้เลย ตุ่ม
มาแต่เด็กปานนั้นก็คือสิบ่ได้ดอก
เสือสิเฮ็ดเวียกหยังเหลียวอยู่เฮือนพี่น้อง
แม่ลูกเต่าอีก
เอา
โอ้ย
เฮ็ดได
เป็นได
ม่วนที่เนาะ
ม่วนแล้วมีหลายปานใด
อุ้ยจุ่มเพิ่นเนาะ
อือ หือ
เหลียวเฮ็ดแต่ดอกเปิดออกแล้วนี่
ย่าย ย่ายหน่อยๆค่ะ
แม่น
ตัวนี้ขาสั้น
มาพี่ ดอกนึง
จุ่มโพจากดินนี่เป็น ที่แนมเห็นยากที่สุดเลยค่ะมันดำ
โอ้ย แม่น หัวแหลมหน่อยๆเนาะ
เฮ้ย
โอ้ยพออีกสองดอกพี่น้อง
เห็ดปวกดอกเดียว จิก
แม่นบ่ตัวนี้
ต้นนั้นเห็ดปวกขาว
เนาะมันคือมีดอกเดียว
จักแล้ว
ปวกขาวมาพี่ นี่พี่น้อง
โอ้ย
ขาวจริงๆเนี่ย
ขาหน่อยหน่อยนึง
เม่นขาวบ่
ก็สิแม่นล่ะอืม
แม่นอยู่ เนาะ นะหาอีกเมืองครับจักสิพอบ่พอ บ่พอก็กลับครับอุ้ย โอ้ว่าแต่เห็ดปวก เห็ดเบื่อ ไป
อืมหวังนำไว้ตั้งไหน เป็นตาออกเนาะ
แม่น หามึงบ่ได้ก็กลับเลยพี่น้อง
ต้นกับหมาเหรอเด้อนี่
แม่นหมานสุดๆครับมื้อนี้
บอกแล้วว่าหมูเดียวเกือบเต็มตาสุดยอด
สุดยอดครับมื้อนี้สุดยอด เป็นจังได บ่เห็นกะกลับ
ไปพอแล้วล่ะค่ะ หมันหมูเดียวก็เกินคุ้มละ
ยื้อ
เกือบจูปลากระตาค่ะซ้ำเต็มเลยพี่น้องมันมัน
ดอกงามๆเลยครับนี่
หมูเดียวแบบบ่ได้ย่างเลย
โอ้ยสุดยอด
ว่าแต่สิบ่พอ พอแบบจังๆเลยค่ะมื้อนี้ ค่ะสำหรับคลิปนี้จบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกๆการติดตามขอบคุณที่มาย่างป่าเป็นหมู่กันเด้อค่ะขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้สาวกนิกากระบาสุวิทเสมอมาค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนน้ำเด้อค่ะเพื่อสิบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของสาวกนิกาค่ะ ไปละค่ะ
ไป ไปครับ
เมื่อ
เมื่อแล้ว มื้อนี้บ่เมื่อยขาเมื่อยแข้งพี่น้อง มีแห้งชิงยิงยิงติงยิงติงยิงติง <laughs> ลิงตกสางหางสั้นชิงดี